ค่ะลูกค้ามาดูกันนะแจ๊สโตเอสนี้ค่ะรถ 19.20 นะ 1,500.4 รถเกียร์ออโต้สีขาวค่ะ ใช้งานมา 79,000 กว่าโลนะ ลูกค้ากันนี้อย่าลืมตรวจสอบค่าใช้จ่ายตามบริการด้วยนะคะโครงสร้างหลัก 5 ดาวไปเลยค่ะ เสนอราคาได้เลยแจ๊สกันนี้เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ดีคะนาราเสนอหน่อย
ใช่แล้วค่ะรถ 19.20 ค่ะลูกค้า
ใช่แล้วค่ะเสนอไวส่งต่อไวเท่าไหร่ดี
ใช่แล้วค่ะ
ขอทราบราคาในใจค่ะ27ขอบคุณค่ะ
270,000ที่เรามันให้ราคามาขยับราคาอีกนิดนึง28 ได้ไหมคะลูกค้าขอ 28 ได้ไหม
นาราค่ะ28
280,000 บาทขายเลยราคานี้
280ขยับอีก10,000เดียวยกเลย
ออนไลน์กดเลย
ยกเลยค่ะออนไลน์
ออนไลน์มาก่อนแล้วค่ะ สู้ต่อแข่งขันราคาได้เลยค่ะ282ราคาปิดแล้วก็282,000ราคาแล้วสู้ต่อกดราคาได้เลยนะ284,000 6,000ราคาปิดแล้วก็286ออนไลน์ราคา8,000ราคาแล้วสู้ต่อกดราคาอีกสมัยลูกค้า90ราคาปิดแล้วก็ถ้าได้มากกว่านี้กดราคาต่อได้เลย2,000ราคาปิดแล้วก็292,000ราคาแล้วสู้ต่อไหม 929496ที่ร้านราคาปิดแล้วก็296,000
เปลี่ยน
8,000ที่ร้านนะ298ที่ร้านราคาแล้วได้มากกว่านี้เชิญกันสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะ298นะคะที่ร้านมูลค่า300,000บาทออนไลน์ราคาแล้วสู้ต่อยกมาได้เลยค่ะ300,000ออนไลน์ราคาสู้ต่อยกได้เลยค่ะลูกค้า2,000ราคาไปแล้ว4,000ราคาปิดแล้วก็304,000อยู่ที่ร้านสู้ต่อไหม6,000ราคาปิดแล้วก็306,000นะ8,000ราคาไปสมัยค่ะลูกค้ากดราคาได้เลยค่ะ308,000อยู่ที่ไหน10,000ราคาปิดแล้วก็301,000ออนไลน์ราคาสู้ต่อไม้กดราคาได้เลยค่ะ312,000ราคาปิดแล้วก็31214ออนไลน์นะ314,000ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยลูกค้าได้มากกว่าเฉลยค่ะ6,000ราคาปิดแล้วก็316ราคาแล้วสู้ต่อ bid ราคาได้เลยลูกค้าได้มากกว่านี้ไหม8,000ราคาปิดแล้วก็อีกสมัยกดต่อได้เลย20ขอบคุณค่ะ300,000บาทออนไลน์ค่ะซื้อได้มากกว่านี้เฉลยค่ะสู้ต่อกดต่อได้เลยค่ะ2,000ราคาปิดแล้วก็322,000นะ4,000ราคาปิดแล้วก็324ราคาแล้วสู้ต่อไม้กดราคาได้เลยค่ะ324อยู่ที่ออนไลน์สู้ต่อกดราคาได้เลย6,000ราคาปิดแล้วก็32628ราคาปิดแล้วก็อีกสมัยไหมคะลูกค้า30ขอบคุณค่ะ330,000บาทออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะลูกค้าได้มากกว่าเฉลยค่ะที่เราก็ยกได้นะคะ332ออนไลน์ราคาปิดแล้วก็4,000ราคาปิดแล้วก็6,000ราคาปิดแล้วก็สู้ต่อกดราคาได้เลยค่ะลูกค้า336แล้วค่ะมีมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ336,000ราคาสู้ต่อไม้338ราคาปิดแล้วก็อีกสมัยกดราคาได้เลย40ขอบคุณค่ะ304,042ราคาปิดแล้วนะลูกค้าสู้ต่อไม้กดราคาได้เลยค่ะ342,000ออนไลน์ราคาได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ4,000ราคาปิดแล้วก็344,000ราคาสู้ต่อ bid ราคาต่อได้เลยค่ะ344,000ราคาสู้ต่อไม้ลูกค้ากดราคาได้เลยนะ3 4ออนไลน์ราคาได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ344,000แล้วค่ะ344,000นับ1 344,000นับ
นับหนึ่ง นับสอง
344,000 บาทนะอยู่ที่ออนไลน์30439สู้ต่อยไม้กดราคาต่อได้เลยนะคะ344,000 บาท นับ3ขายค่ะ
ตลอดขายราคา 344,000 บาทค่ะยินดีกับออนไลน์หมายเลข 30439 30439 ประมูลได้ไป 344,000 บาทยินดีด้วยค่ะถัดมา